สวัสดีครับ เคยรู้สึกกันไหมครับว่าอุตสาหกรรมประกันภัยเนี่ยเป็นอะไรที่ดูเหมือนจะไม่เคยเปลี่ยนไปเลย แต่จริง ๆ แล้วนะครับ เบื้องหลังฉากที่เราไม่เห็น มันกำลังเกิดการปฏิวัติแบบเงียบ ๆ ด้วยเทคโนโลยีอยู่ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น และมันจะส่งผลกับเราทุกคนยังไง ก่อนอื่นเลย อยากให้ลองนึกย้อนกลับไปนิดหนึ่งครับว่า ประสบการณ์การซื้อประกันครั้งล่าสุดของเราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง หลายคนอาจจะนึกถึงภาพที่คล้าย ๆ กัน ถ้าคำตอบมันวนๆอยู่แถวๆคำว่า มันซับซ้อนจังเลยทำไมมันช้าขนาดนี้ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะตอบโจทย์เราเท่าไหร่ ใช่เลยครับ นั่นแหละคือภาพจำของอุตสาหกรรมประกันภัยแบบดั้งเดิมเลย แต่ว่านะครับเบื้องหลังภาพที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยโลกของประกันภัยกำลังถูกพลิกโฉมครั้งใหญ่เลยครับ มันคือการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นเงียบๆแต่รับรองว่าส่งผลกระทบมหาศาลแน่นอน แล้วอะไรล่ะที่เป็นตัวจุดชนวนการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ จริง ๆ มันมาจาก สาม พลังหลัก ๆ เลยครับ ที่มาเจอกันพอดีพอดี อย่างแรกเลยก็คือฝั่งลูกค้าอย่างเราๆนี่แหละครับ ที่ต้องการความเร็ว ความง่าย ทุกอย่างต้องจบได้บนมือถือ สอง ก็คือพลังของข้อมูลมหาศาล ที่กลายเป็นเหมือนขุมทรัพย์ใหม่ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เทคโนโลยีอย่าง AI Cloud และก็ ไอ โอ ที ที่เข้ามาเป็นเครื่องมือปลดล็อกศักยภาพของทั้งหมดนี้ครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวเอกของเรื่องนี้เลยดีกว่าครับ เทคโนโลยีที่เป็นเหมือนกับสมองของระบบใหม่ทั้งหมด ใช่แล้วครับ ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นั่นเอง โอ้โห แล้วนี่คือความแตกต่างที่เห็นได้ชัดแบบสุดๆ เลยนะครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ จากเดิมที่การจะอนุมัติกรมธรรม์สักฉบับเนี่ย ต้องใช้เอกสารเป็นตั้งๆ รอผลกันเป็นสัปดาห์สัปดาห์ ตอนนี้ AI สามารถวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็อนุมัติได้ภายในไม่กี่นาที หรืออย่างการเคลมประกันเล็ก ๆ น้อยๆ เนี่ย ก็แทบจะอนุมัติได้ทันทีเลย มันคือการเปลี่ยนโลกจากหลักสัปดาห์มาเป็นหลักนาทีเลยครับ และถ้าอยากเห็นภาพเป็นตัวเลขที่ชัดที่สุดนะครับ ต้องดูนี่เลย McKinsey เขาคาดการณ์ไว้ว่า AI เนี่ยจะช่วยลดต้นทุนให้บริษัทประกันได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว โห นี่มันเป็นตัวเลขที่แบบมหาศาลมากๆเลยนะครับ แต่แน่นอนครับ เหรียญมันมี สอง ด้านเสมอ สมองกลที่ว่าฉลาดเนี่ยมันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงรูปแบบใหม่ที่น่ากังวลไม่แพ้กันเลย ด้านมืดที่ว่าก็คือการโกงในรูปแบบใหม่ๆ ที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยครับ มีรายงานจากรอยเตอร์สบอกว่า ตอนนี้เริ่มมีเคสที่ใช้เทคโนโลยี Deepfake สร้างภาพอุบัติเหตุรถชนปลอมๆ สร้างใบรับรองแพทย์ปลอมๆ หรือแม้กระทั่งตัดต่อภาพความเสียหายของบ้านขึ้นมา เพื่อจะเคลมประกัน ซึ่งอันนี้ก็กลายเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ของวงการไปเลยครับ ทีนี้นอกจาก AI จะเปลี่ยนวิธีทำงานข้างหลังบ้านแล้วเนี่ย มันยังเปลี่ยนวิธีที่เราจะเจอกับประกันด้วยนะครับ ซึ่งก็นำเรามาสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างที่ สอง นั่นก็คือแนวคิดของประกันที่ฝังตัวหรือ embedded insurance คิดง่ายๆเลยครับ มันเหมือนกับหน้าร้านประกันที่ย้ายมาอยู่ตรงหน้าเราในจังหวะที่เราต้องการมันพอดีเป๊ะ มีประโยคนึงที่ผมว่าสรุปเรื่องนี้ได้ดีที่สุดเลยครับ เขาบอกว่าประกันกำลังเปลี่ยนจากการเป็นสิ่งที่เราต้องไปตามหาเพื่อซื้อ มาเป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาให้เราเลือกเองในทุกๆ ช่วงของไลฟ์สไตล์เราเลย ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาที่เราซื้อโทรศัพท์ออนไลน์ ก็จะมีปุ่มให้กดซื้อประกันจอแตกเพิ่มขึ้นมาตอนจะจ่ายเงิน หรือตอนจองตั๋วเครื่องบินก็มีประกันเดินทางเด้งขึ้นมาให้เลือกซื้อได้ทันที หรือแม้กระทั่งเวลาเรียกรถผ่านแอปต่างๆเนี่ยก็มีประกันอุบัติเหตุคุ้มครองเราโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว นี่แหละครับคือภาพของ embedded insurance
แล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้อะไรเจ๋งๆ พวกนี้มันเกิดขึ้นได้จริง คำตอบก็คือ เทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด ที่ทำหน้าที่เหมือนกับระบบประสาทของร่างกายเราเลยครับ นั่นก็คือ Cloud Data แล้วก็ Internet of Things หรือ ไอ โอ ที ครับ
และนี่คือจุดเปลี่ยนที่ผมว่าสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เทคโนโลยี ไอ โอ ที เนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนบทบาทของประกันไปอย่างสิ้นเชิงเลย จากเดิมที่ทำหน้าที่แค่จ่ายเงินหลังจากเกิดเรื่อง ไปสู่การป้องกันก่อนที่เรื่องมันจะเกิด ลองนึกดูนะครับ เซ็นเซอร์ในบ้านอาจจะแจ้งเตือนเราว่ามีน้ำรั่วก่อนที่น้ำจะท่วมบ้าน หรือกล้องในรถยนต์ก็สามารถวิเคราะห์พฤติกรรมการขับขี่ของเราเพื่อช่วยลดความเสี่ยงได้ครับ ดังนั้นนะครับ จุดที่สำคัญที่สุดก็คือ ในอนาคตอันใกล้นี้ เบี้ยประกันของเราอาจจะไม่ได้เป็นตัวเลขเดิมๆ ไปตลอดทั้งปีอีกต่อไป แต่มันอาจจะปรับเปลี่ยนได้แบบเรียลไทม์เลยตามพฤติกรรมของเรา หรือแม้กระทั่งตามปัจจัยแวดล้อม อย่างเช่น ถ้าวันนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกหนัก ความเสี่ยงบนถนนมันก็สูงขึ้นใช่ไหมครับ เบี้ยประกันการเดินทางในวันนั้นก็อาจจะแพงขึ้นนิดหน่อย อะไรแบบนี้เลยครับ แน่นอนครับ เมื่อเทคโนโลยีมันสร้างโอกาสใหม่ๆ มันก็มักจะมาพร้อมกับความท้าทายใหม่ๆ ด้วยเสมอ ทั้งในเรื่องของความเสี่ยงรูปแบบใหม่ๆ แล้วก็กฎกติกาที่ต้องปรับตามให้ทัน เราจะเห็นเลยนะครับว่าภูมิทัศน์ของความเสี่ยงเนี่ยมันเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยธรรมชาติที่นับวันจะยิ่งรุนแรงขึ้น การโจมตีทางไซเบอร์ที่ซับซ้อนกว่าเดิม หรือคำถามที่สำคัญมากๆ อย่าง ถ้าเกิดรถยนต์ไร้คนขับไปชน ใครจะรับผิดชอบ เรื่องพวกนี้แหละครับที่กำลังบีบให้อุตสาหกรรมประกัน ต้องคิดค้นรูปแบบความคุ้มครองใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย และแน่นอนครับว่าหน่วยงานที่กำกับดูแลหรือบ้านเราก็คือคปภเนี่ยก็ต้องเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆ โดยเฉพาะใน สาม เรื่องหลักๆ นี้เลยครับ คือ ต้องมั่นใจว่าข้อมูลส่วนตัวของเราถูกคุ้มครองอย่างดีที่สุด ต้องมั่นใจว่า เอ ไอ ที่ใช้มันโปร่งใสตรวจสอบได้ และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องป้องกันไม่ให้ เอ ไอ กำหนดราคาเบี้ยประกันที่ไม่เป็นธรรมกับคนบางกลุ่มครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ สิ่งที่น่าจะสรุปภาพทั้งหมดนี้ได้ดีที่สุดก็คือสมการนี้เลยครับ อนาคตของประกันภัยมันไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยีที่จะมาแทนที่คน แต่มันคือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความเร็ว ความแม่นยำของเทคโนโลยี กับความเข้าใจ ความน่าเชื่อถือ แล้วก็การให้คำปรึกษาของมนุษย์ครับ เพราะฉะนั้นคำถามสำคัญที่อยากจะชวนให้คิดตามกันต่อก็คือ ในวันที่ประกันภัยมันกำลังฉลาดขึ้นเรื่อยๆ ด้วยเทคโนโลยีเนี่ย มันหมายความว่าประสบการณ์โดยรวมมันกำลังดีขึ้นสำหรับทุกคนจริง ๆ หรือเปล่า นั่นอาจจะเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดที่เราต้องหาคำตอบกันต่อไปครับ